สวัสดีครับ มาพบกับผมตามเคยนะ ผมก็ชื่อปอน มาพบกับผมตามเคยเนาะสวัสดีทุกๆคนนะครับ ที่เข้าเยี่ยมชมคลิปนี้ สวัสดีทุกๆคนเนาะ วันนี้ผมก็จะมาบอกมาสอนนี่แหละ คนที่ยังไม่รู้วิธีการเอารูปใส่เอาเพลงใส่ได้นะครับ แอปนี้เลย คนก็ยังบางคนก็รู้แล้ว บางคนก็ยังไม่รู้นะครับ แต่ว่าผมมาบอกคนที่ยังไม่รู้นะครับ ว่าทำยังไง นี่ครับแอปนี้เลยนะครับเนี่ยแอปนี้เลย แล้วก็ไปโหลดได้ตาม Play Store สบายๆครับโหลดได้สบายๆฟรีครับไม่เสียตังค์นี่หน้าตา Play Store นี่หน้าตา Play Store นี่หน้าตาแอปที่เราจะทำนะแอปชื่อว่าอะไรผมก็จำไม่ได้เหมือนกันอ่ะวันนี้เนาะเราก็เข้าเรื่องกันเลย ง่ายๆ สบายๆ เข้าไปเลยครับ กดเข้าไปเลยสบายๆนี่ครับกดเข้าไปเลยตรงนี้วิดีโอไทยเนี่ยเรามันจะทำวิดีโอกันทำวิดีโอเนาะแล้วก็กดเข้าไปนี่อะไรอีกเราอย่ามั่วนะนี่วิดีโอสไลด์กดเข้าไปเลยอ๋อภาพอันนี้ผมทำคลิปเมื่อกี้เนี่ยไอเนี่ยกดตรงนี้ก็ได้นะครับ ขึ้นลงได้พับขึ้นพับลงเนี่ยนี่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 มาทำคลิปกันนะคลิปอะไรดีวะนี่ก็รูปน้องผมนะครับเอาให้มันแล้วกันนี่ก็ภาพผมนะครับ ขายแคนตาลูปอยู่นะครับอยู่บ้านโค้งอลามนะครับตำบลคำโคนนะโค้งอลามหมู่2นะครับตำบลคำโคนนะครับอำเภอปทุมราชวงศาครับ จังหวัดอำนาจเจริญครับ สั่งซื้อก็ได้ครับแคนตาลูปครับ สนใจก็เดี๋ยวผมบอกทีหลังนะหลังไมค์นะเนาะเลือกเอาเลยครับนี่ครับ เลือกตามสบายเลย อันนี้เป็นที่ผมแคปมาครับไม่รู้แคปอะไรมามั่งแคปหน้าจอมั่งแคปอะไรมั่งก็ไม่รู้สุขสันต์วันก่อวันเกิดอ๋อชิปทั้งกอกทั้งเกมอ๋อเนาะกี่ภาพแล้วเนี่ยเอานี้ภาพไปได้ยังเนี่ยนี่ก็ภาพของภาพแคปไม่รู้อะไรมั่งอ้าวสวัสดี <laughs> ก็เสร็จแล้วก็กดถัดไปเลย อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูครับ ใส่ได้ไม่เกิน 20 ภาพเนาะ ถัดไป ถ้าบางคนลืมครับ ทำยังไงดีเนี่ย กดตรงนี้ก็ได้ครับ เพิ่มเนี่ย เพิ่มภาพนะครับ แล้วก็เดี๋ยวกดอัลบั้ม แกลเลอรี่ครับ แกลเลอรี่ ครับ ผมก็ ให้ดูแค่นี้ หรือว่ากดตรงนี้ก็ได้ครับ ลูกศรกลับไปเนี่ย กดย้อนกลับมาได้ สบายสบาย แต่ว่าผมเสร็จแล้ว กดถัดไป กดถัดไป กดถัดไปอีกครั้งนะครับ ยกหัว นี่นะครับ เราก็มาดูสิ เอาภาพอะไรวะ เอาเพลงครับ เลือกเพลงนี่ไง เพลง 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 นี่กดเข้าไปเลย เพลงของฉันนะครับ เพลงของฉัน นี่ครับ ตัวเลือกเพลง บางคนอาจจะไม่เหมือนผมครับ ผมใช้ Samsung K2 ใจสั่งมา แค่ขอเวลาสักพัก คนทั้งคนใจทั้งใจ อ้าว มั่วแล้ว เพลงกันมั่วซั่วไปหมดแล้ว หรือว่ากดค้นหาก็ได้นะครับ จะได้รวดเร็วกัน แต่ไม่ค้นนะครับ นี่ค้นหาข้างบนสุด แต่ว่าผมเพลงอะไรมาดูก่อน อดีตเคยพัง อยู่ต่อเลยได้ไหม เฮ้ย สิงโตนำโชคอยู่ไหนวะ อยู่ต่อเลยได้ไหม อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไป เธอรู้ทั้งหัวใจ มันอยู่กับเธอหมดแล้วตอนนี้ นี่ไง อยู่ต่อเลยได้ไหม กดเรียบร้อยครับ เรียบร้อย แล้วทดลองครับ กดตรงนี้เลย ทดลอง เปิดดู ทดลองเปิดดู ตอนนี้ภาพมันจะเร็วนะครับ เร็วใช่ไหมล่ะ แล้วทีนี้เราอยากให้มันเล่นภาพช้ากว่านี้ นี่ครับ นี่ กดนี่เลย กดเหมือนเดิมครับ กดเหมือนเดิม แล้วทีนี้อยากให้มันช้ากดเวลาก็ได้ เวลาข้างๆเพลงเนี่ย กดเข้าไป อันนี้ เอาให้สุดเลยก็ได้ นี่ ช้า ช้าแน่นอน ช้าแน่นอน กดเล่นลองดู อ้าว ช้าเลยคราวนี้ เมื่อกี้ยังเร็วอยู่เลย เฮ้ย
มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปรายในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาวท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวคืนเหน็บหนาว
สมมุติว่าเสร็จแล้วนะ เล่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฟังทดสอบอะไรเสร็จเรียบร้อยนี่กดบันทึกทับแชร์เนี่ย สีเขียวเนี่ย กดเข้าไปเลย กดนี่สีเขียวอีกครั้งเนี่ย บันทึกทับแชร์ กดเข้าไปเลย เตรียมนะ กำลังเตรียม มันกำลังโหลดนะครับ ก็รอเหมือนกันนะ ใช้เวลาเหมือนกัน คนเราก็ใช้เวลาเหมือนกันนะ รอ ก็รอสักแป๊บ ขอเวลาสักพัก ที่ก็รู้ทั้งหัวใจ เป็นถึงแล้วตอน มีอะไรสงสัยก็สอบถามผมได้นะครับ เดี๋ยวผมบอก โอ้ย เร็วๆหน่อยดิ อ้าว หรือว่าไปทำอะไรรอก็ได้นะครับ กดไปเล่นอะไรรอต่างๆก็ได้ ส่วนผมครับดู YouTube ดีกว่า ฟังเพลงดีกว่า ช้าอีกเหรอ ช้าอีกเหรอ ฮะ ฮะ เพลงดีกว่าเนาะ อะไรนะผมเมื่อกี้ขอเวลาลืม MV เนาะ ฟังเพลงรอนะครับ ไวไฟใครวะเนี่ย ช้าจัง อย่าให้รู้นะ เดี๋ยวพังทิ้งเลย บอกว่า Wi-Fi ของมันแรง ดูดิ อ่ะ มั่วอีกแล้ว เดี๋ยวโดน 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 ฝนโปรยปราย เฮ้ย ช้าจังเว้ย โอ้ ช้าชิบหาย นี่พระเอกของผมอะ เฮ้ย เน็ตอะไร เป็นอะไรวะเนี่ย ทำไมช้าจัง ไม่น่าเชื่อเลย ไม่น่าเชื่อเลยเว้ย อะไรกันวะ มาแล้ว มีคุณภาพดีใช่ไหม 480 เลย
เสียงใจยัง
คงวนเวียนเรียกเธอซ้ำๆ จากวันนั้นที่เธอ ไม่รู้จะฟังอะไรดี มันน่าจะเสร็จแล้วขนาดนี้ ไปดูกันหน่อยก็ดีเนาะ ดูกันหน่อยก็ดี พอดีเลย กำลังจะเต็ม รอแป๊บ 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 อ้าว มันก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็กดออกไปเลย เสร็จเรียบร้อยแล้ว กดออกไปเลย มันจะไปขึ้นตรงที่ตรงนี้เนี่ย นี่ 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 เฮ้ย แมวน้อย อย่าเข้ามานะ นี่วิดีโอ ผมก็แต่งวันแม่แต่งอะไรมามั่งครับ อยู่วันแรกเลย ผมก็แต่งใช้แต่งวันแม่เหมือนกันนะ นี่นะครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย
เหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจ
เชอะ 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 แดนได้ไหม อ้าว ว่าไงสายย่อ ก็แค่นี้ครับ ผมก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ